สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมการไลฟ์ผ่าน TikTok ทุกท่านนะครับกับผมจ่าสิบเอกอนบกังวลพี่หนึ่งจิตอาสาครับ
และก็ผมจ่าสิบเอกสุภกิจนิ่มป้องพี่เบสจิตอาสาครับ
พบกับพวกเราอีกเช่นเคยกับจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจนะครับน้องเบสครับสำหรับวันนี้จิตอาสาพาชมสวนเกษตรคนกรุงนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับน้องเบส
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชุมชนนะชาวลาดตระเวนนะครับ ซึ่งตั้งอยู่แขวงทุ่งสองห้องนะครับ เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครครับ วันนี้ก็อย่างที่พี่หนึ่งกล่าวครับเราจะพาไปชมเกษตรคนเมืองครับว่าเขาปฏิบัติเขาทำกันอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ
ให้เหมือนที่ชาวต่างจังหวัดเขาทำกันนะครับพี่หนึ่งครับ
ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ได้นัดกับ คุณพ่อพ่อมิตรชัยดวงพิลานะครับ
ครับผม ครับผม
ซึ่งพ่อมิตรชัยดวงพิลานั้น ท่านก็เป็นนักจัดสวนนอกจากเป็นนักจัดสวนสวยแล้วก็ยังมีความรู้เรื่องการเกษตรมากมายนะครับซึ่งในอนาคตซึ่ง
ครับ ครับผม
อี พี หน้าด้วยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ อี พี นี้ไปเดือนหน้าเราก็จะมีคอนเทนต์ใหม่เป็นการสอนทำอาหารด้วย
ครับผม ครับ ครับ
ซึ่งนะครับพ่อมิตรชัยดวงพิลานั้น นอกจากมีความสามารถในการจัดสวนสวยแล้ว
ครับ
ก็ยังมีความรู้เรื่องเกษตรและยังหา
โอ้
ปลาหาอะไรเก่งมากเลยครับทำอาหารก็สุดยอดตรงนี้นะครับ ใน อี พี หน้าที่เราจะพาท่านผู้ชมที่รับชมกันไลฟ์นั้น ไปเรียนรู้ในการทำอาหารแบบ
ครับผม
อาหารบ้านๆอาหารที่เราเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านแต่เราอยู่ในเมืองกรุงเราจะทำอย่างไรที่เราจะได้อาหารแบบบ้านๆในเมืองกรุงได้นะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
สำหรับท่านใดนะครับที่จะอยากจะเดินทางมาเรียนรู้นะครับ
ครับผม
ก็สามารถพิมพ์ค้นหาเส้นทางได้นะครับ ด้วยคำพิลานั้น
ครับผม
ท่านก็จะคอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำอยู่ที่นี่นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปพบกับพ่อมิตรชัยดวงพิลา ซึ่งตอนนี้ท่านก็คอยอยู่บริเวณด้านในแล้วนะครับน้องเบส
ครับผม ครับผม
ซึ่ง ในตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ พ่อมิตรชัยดวงพิลานะครับเขาก็ได้ทำไว้นะครับ เพื่อให้เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ
ครับ
ตรงนี้สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะร่วมเดินทางมา ก็สามารถมาได้ทุกวันนะครับ ตรงนี้นะครับพ่อมิตรชัยดวงพิลาก็จะให้คำแนะนำตลอดนะครับซึ่งพ่อก็คอยอยู่บริเวณด้านในแล้วนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
วันนี้เห็นว่ามีหลายอย่างด้วยกันนะครับ นอกจากต้นไม้สวยแล้วก็ยังมีพืช้
โอ
ผักต่างๆ ที่สามารถปลูกไว้ในเมืองได้นะครับ สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีครับวันนี้ครับอ่าผม
อ่านี่พบกันอีกแล้วนะครับ
อ่ามิตรชัยดวงพิลานะครับ
ครับ
ก็ยินดีนะครับจิตอาสามาเยี่ยมบ้านอีกในวันนี้ครับเป็นเกษตรพื้นบ้านนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ผมก็จะมีแนะนำ
ครับผม
ครับ
เรื่องสวนต่างๆให้นะครับ
ครับก็พ่อมิตรชัยดวงพิลานะครับ ก็เป็นนักจัดสวนนะครับในเมืองไทยนะครับ
โอ้
รับจัดสวนทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับใช่ครับทั่วประเทศครับ
นะครับ ก็อยากให้พ่อครับฝากไว้กับทางท่านผู้ชมที่รับชมการไลฟ์ผ่าน TikTok ในวันนี้นะครับ ว่าถ้าเกิดอยากจะติดต่อ คุณพ่อมิตรชัยดวงพิลาสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนนะครับ
ทางทางเฟซนะครับก็ทางไลน์แล้วก็ทางเบอร์นะครับก็เบอร์ผมก็ศูนย์
ครับ
เก้า เก้า สองแปด
ครับ
แปด สอง หก หก ห้า หกครับศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สอง หก หก ห้า หกครับ
หรือว่าถ้าเกิดจะติดต่อผ่านทาง
ใช่
Facebook ก็พิมพ์คำว่ามิตรชัยดวงพิลา
มิตรชัย พิลาได้เลยครับ
ได้เลยนะครับ
ครับ
พิมพ์ที่ Facebook ว่ามิตรชัยดวงพิลาก็จะขึ้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
ในไลน์ก็เหมือนกันไหมครับ
นะครับครับทาง YouTube ก็มีครับรับจัดสวนออกแบบดวงพิลานะครับทาง
ครับผม ครับ สำหรับวันนี้นี่พ่อก็จะพามาดูตัวอย่างนะครับ ในการจัดสวนซึ่งผมมาตั้งแต่ก่อนที่พ่อจะจัดแล้วนะครับ ตอนแรกผมเห็นเป็นพื้นที่โล่งๆมีต้นไม้มีปูนนะครับ พอมาเห็นนะครับ ก็อลังการมากเลยในที่พ่อจัดไว้นะครับ วันนี้ก็จะได้คำแนะนำจากทางคุณพ่อมิตรชัยดวงพิลานะครับ ว่านอกจาก เกษตรที่คนเขาจะคิดว่าเกษตรคือการปลูกผักปลูกของกินได้นะครับแต่จริง
ใช่ครับ
ๆ แล้วความหมายของเกษตรนั้นกว้างนะครับ จะกว้างยังไงครับ เดี๋ยวจะให้พ่ออธิบายให้ฟังนะครับ วันนี้ครับพ่อ
ครับ
เดี๋ยวเชิญบริเวณด้านในนะครับ
ครับ
เชิญท่านผู้ชมที่รับชมกันไลฟ์นะครับ
เชิญครับเชิญครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆจิตอาสา ด้วยการกดถูกใจกดติดตามกดแชร์ เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งสามารถกดติดตามได้หลายช่องทางทั้งทาง
ครับ
TikTok Instagram YouTube และ Facebook ครับ
หรือว่าท่านใดนะครับอยากจะแนะนำนะครับสถานที่ต่างๆนะครับ
ครับผม
หรือว่าคอนเทนต์ต่างๆ อยากให้พี่จิตอาสา
ครับ
เข้าไปถ่ายทำก็สามารถแจ้งได้ที่เพจของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน
ครับผม
หรือว่าจะแจ้งผ่านการไลฟ์ในขณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็วันนี้สามคอนเซปต์ด้วยกันนะครับ
ครับผม
ที่พ่อมิตรชัยนะครับจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านการไลฟ์ TikTok ให้ทราบนะครับพ่อครับสำหรับมุมนี้นี่คือมุมอะไรนะครับ
มุมตรงนี้ก็เป็นมุมที่อ่า
เดี๋ยวเชิญพ่อนั่งได้เลยครับ
อ่าเป็นที่พักผ่อนครับเป็นที่อ่านั่งอ่านหนังสือครับ
ครับ อ่านหนังสือ
สวนนะครับสวนในบ้านเรามีหลายแบบครับ
กับ
เราจะเป็นเน้นนะครับอ่าเราเราในพื้นที่ในบ้านเรานะครับ
กับ กับ
หนึ่งในสี่นะครับผมอยากให้มีเกษตรในบ้าน
กับ
เพราะว่าการปลูกนี่เกษตรไม่มีตัวตายครับ
กับ กับ
เราอยากให้พืชผักแล้วก็แซมที่ไม้สวยงามในบ้านของเรานะครับ
กับ กับ
แล้วก็ปรับปรุงตรงนู้นตรงนี้หน่อยนะครับ
กับ
แล้วพอเราปรุงอาหารขึ้นมาเราก็ไม่ต้องไป
กับ
ส่งซื้อขึ้นมาแล้วก็ สามารถมีผักในบ้านเก็บได้เลยครับที่บ้านครับ
เก็บได้เลย ครับผม ครับ
ก่อนอื่นครับ
ถ้าเกิดพื้นที่เรามีน้อยมีจำกัด หรือว่าพื้นที่เราดินเป็นหินเป็นอะไรเราก็สามารถปลูกในกระถางแบบนี้ได้ครับ
ได้ครับได้ครับเป็นไม้น้ำไม้น้ำก็เป็นไม้พวก
เช่นเดียวกัน ครับผม
เอ่อพวกผักพายพวกอะไรเราก็สามารถเก็บมากินได้ครับเพราะว่าเป็นเกษตรในบ้านครับ
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็อย่างอื่นแล้วก็อ่าเป็นไม้สวยงามแล้วค่อยเติมนะครับเติมเติมไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม ครับ มุมนี้ก็ถือว่าเป็นมุมอ่านหนังสือนะครับเห็นมีหนังสือหลายอย่างเลยนะครับทั้งหนังสือของพระราชนิพนธ์นะครับ
ครับอันนี้ สมโภชรัตนโกสินทร์ครับสองร้อยปีนะครับก็ตอนเช้าก็มาใช่ก็ตอนเช้ามาก็อ่ามานั่งอ่านได้นะครับ
กับ โอ้โหนี่เก่ามากเลยนะครับ ครับ
คนว่างๆก็มานั่งอ่านได้ครับประวัติต่อนะครับ
อืม มีความรู้หลายอย่างเลยครับ
ครับ
แม้แต่เด็กๆก็มาได้นะครับส
มาได้ครับมาได้ครับ
สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนไทยเล่มที่หนึ่งอันนี้ก็เก่ามากเลยนะครับ
ครับ ครับ
คุณพ่อนอกจากมีความรู้แล้วยังมีหนังสือมีอะไรอีกเยอะแยะนะครับ ให้ทั้งน้องๆเยาวชนนะครับ ให้คนที่สนใจนะครับ ต่างๆมา ถือว่ามุมนี้ก็เป็นมุมอ่านหนังสือเป็นมุมเช้าๆสำหรับใครจะมาดื่มโอวัลตินดื่มกาแฟก็มานั่งอ่านหนังสือได้ตรงนี้นะครับก็
ได้ครับได้ครับแต่พักผ่อนสบาย
คอนเซปต์ด้านหลังก็เรียบๆง่ายๆเป็นผัก
อันนี้ก็เป็นผักนะครับอันนี้เป็นผักแมงดาครับอันนี้ก็นำมาปรุงอาหารนะครับอันนี้ก็เป็นต้นกาแฟที่กินยอดได้นะครับ
ครับ อ๋อ ตอนแรกผมเห็นผมนึกว่าเป็นต้นไม้ธรรมดานะครับ
อ่าเป็นผักครับเป็นผักครับเป็นผักครับเป็นผักสวยงามครับ
อ๋อเป็นผักนะครับ เป็นยังไงครับพ่อต้นแมงดา
แมงดาก็มันจะมีกลิ่นแบบแมงดาที่ทำน้ำพริกนะครับที่ขายตามตลาดครับนี่ครับ
อ๋อ ทำน้ำพริกเหรอครับ กลิ่นกลิ่นจะเหมือนแมงดานา
แมงดาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะออกแมงดา
โอ้ใช่ครับใช่พ่อ
ครับอันนี้ต้นแมงดาครับทำกับน้ำพริก
กลิ่นเหมือนแมงดาเอาตำน้ำพริกนะครับตรงนี้นอกจากเป็นผักสวยแล้วก็ยังเป็นผักที่กินได้ยังมีประโยชน์อีกหลายอย่างนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับเพราะว่าเกษตรพื้นเมืองเราก็เน้นนะครับบ้านเรานี่ไม่ต้องบางทีไม่มีพื้นที่ใช่ไหมเราอยากทำสวนแล้วก็จะมีพวกพืชพันธุ์แล้วก็จะเป็นพวก
กับ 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 กับ
ต้นไม้ต่างๆนะครับที่มาแซมกับสวนของเราให้ดูสวยงามและกินได้ครับ
กับ กับ ไอ้ กับ อยากเห็นแล้วนะครับตอนนี้อันนี้แค่มุมแรกนะครับมุมแรกมีสองต้นแล้วครับเดี๋ยวต้นนี้ไม่รู้จักแต่สามารถกินได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับภายในสวนของพ่อว่าพ่อนั้นมีอะไรบ้างนะครับบริเวณด้านในนะครับเดี๋ยวให้พ่อนั้นได้แนะนำให้กับทางท่านผู้ชมที่รับชม TikTok ในขณะนี้นะครับว่าจะได้รู้ว่าบริเวณสวนของพ่อนั้นที่พ่อจัดไว้ให้วันนี้มีพืชผักอะไรบ้างมีต้นไม้อะไรบ้างที่อยู่ตรงนี้นะเป็นสวนสวยงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวขอเชิญพ่อครับให้พ่อแนะนำข้างในหน่อยครับ
ครับผม ครับ ครับครับผม นี่ครับก็จะเป็นพวกข่านะครับถ้าถ้าถ้าเราก็
นี่นะครับ กับ
ปลูกไว้ในบ้านได้นะครับข่านี้ก็เป็นเป็นพืชที่เราอยู่กับประจำบ้านได้ครับพวกข่าพวกตะไคร้ครับ
กับ อ๋อ อ๋อ ผมเคยเห็นแต่ลงดินนะครับแต่นี่ปลูกในกระถางได้เลยนะครับ
ปลูกกระถางก็ได้ครับปลูกกระถางก็ได้ครับพื้นเราน้อยครับ
อืม สามารถเคลื่อนย้ายได้เลยนะครับตรงนี้
ครับ ครับนี่ก็จะ
ด้านนี้
อันนี้ก็จะเป็น ดีปรีครับดีปรีเราก็จะสามารถทำ
ดีปรี
ทำโรงเรียนให้ได้ครับเป็นซุ้มแล้วก็มันจะเลี้ยงขึ้นไปนะครับทำให้สวยงามได้
เป็นซุ้ม กับ กับ กับอ่ะ
แล้วก็พื้นที่ที่มันรก
ครับผม
อ่าแล้วก็ที่เล็กครับเราก็ควบคุมด้วยนี่ผักสมพูครับ
กับผม
อ่าที่เราสามารถเด็ดมาได้ก็จะคุมเป็นพืชคลุมดิน
อืม อันนี้ไปแกงอะไรพ่อพระเชฟภู
แกงได้ทุกอย่างอ่อมหอยอ่อมแซ่บนะครับ
ครับ อ๋อ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเลย
ใช่ครับ
เราได้ผักจากธรรมชาติแล้วเราปลอดภัยด้วยไม่มีสารพิษนะครับตรงนี้
ครับผม ไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก
นะครับ
ตรงแขกครับเราก็เด็ดมากินกับลาบได้ครับเป็นไม้เหมือนกับอ่าเป็นครับ
กับ กับ อื ครับผม นอกจากสวยงามแล้วยังสามารถรับประทานได้ด้วยนะครับพ่อ
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้ดีปีก็ใส่เครื่องแกง
ปลูก ครับอย่างแปลงก็เราสามารถปลูกต้นหมากขึ้นไปนะครับแล้วก็จะเราจะปลูกดีปีขึ้นมาตามหลังให้มันไต่ขึ้นไปเลี้ยงไปแล้วก็เป็นเป็นอ่าแล้วก็เป็นสวนสวยงามในบ้านเราได้ครับ
กับ กับผม อ๋อเลื้อยครับผมกับ ครับผมเป็นสวนสวยงามครับ
ครับผม
เราก็อย่ามาด้านนี้ด้านนี้ก็จะเป็นมุมที่นั่งใช่ไหมพ่อ
ครับนั่งเล่นครับพักผ่อนครับ
นั่งพักผ่อน ตรงนี้
ครับนั่งพักผ่อนครับ
อ่าเดี๋ยวให้พ่อนั่งเลยครับนี่นั่งพักผ่อน
ครับผม
นะครับก็จะเป็นมุมที่สวยงามหมายถึง
สวยงามครับพักผ่อนแล้วก็เราก็จะ
กับ
ตอน ตอนเย็นๆหรือว่าตอนเช้าแล้วก็พอนั่งพักผ่อนแล้วก็ดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับอ่าข้างหลังก็ร่มเย็นดีนะครับ
ครับ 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 ซึ่งก็นอกจากสวยงามแล้วก็ยังสามารถรับประทานได้ด้วยนะครับ
ได้ครับแล้วก็ทำอาหารครับผมวันนี้ผมก็จะเตรียมปลาเตรียมกุ้งไว้นะครับแต่เวลาเรามีน้อยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราก็การทำอาหารก็จะช้าหน่อย
ก็ เหมือนที่เกริ่นกับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านการไลฟ์ไปแล้วครับว่าเดี๋ยวในเดือนหน้าเนี่ยเดือนธันวานะครับ
ครับ
อี พี ต่อไปนี่ก็จะเป็นการสอนทำอาหารก็ต้องรบกวนพ่ออีกเช่นเคยนะครับ
ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
เพราะว่าบอกท่านผู้ชมไว้แล้วพ่อนักนอกจากเป็นนักแต่งสวนที่จัดสวนสวยแล้วยังมีความรู้เรื่องการเกษตรอีกมากมายและที่สำคัญนะครับ
มากมายครับมากมายครับ
พ่อยังหาอยู่หากินหาจับปลาหาอะไรในธรรมชาตินะครับเสร็จแล้วที่สำคัญยังนำมาปรุงอาหารใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติทำอาหารอร่อยนี่แหละครับบอกกับท่านผู้ชมไว้แล้วต้องขอคำแนะนำจากพ่อนะครับใน อี พี หน้านะครับตรงนี้ก็เป็นมุมที่สองใช่ไหมครับพ่อ
ครับมุมที่สองครับที่นั่งพักผ่อนแล้วตอนเราเหนื่อยเราก็นั่งผ่อนออกร่างกายแล้วก็จะมานวดเท้าตอนเช้าแบบนี้ครับมุมอ่านเสือเสร็จแล้วก็มานวดเท้าตอนเราเหนื่อยก็ออกกำลังกาย
ครับ อืม ครับผม ครับ อ๋อ หรือหรือใครออกกำลังกายมาก็มานั่งพักเหนื่อยตรงนี้
พักพักได้ครับพักได้
นะครับ ก็ได้บรรยากาศที่ร่มเย็นด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็ได้อากาศสดชื่นนะครับตรงนี้แล้วก็ได้ดูพันไม้สวยงามนะครับแล้วก็ยังเก็บผักเก็บอะไรได้นะครับ
ครับ ได้ครับเพราะว่าเป็นเป็นเป็นผักพืช
เป็นมุม ครับ
พื้นเมือง
ครับ
เราก็ต้องมีผักเวลาทำสวนแล้วก็เราจะชอบผักกาดแล้วก็มีมันมีอะไรล่ะเขาเรียกว่า
กับ
หลายๆอย่างอะ
กับ
ทำในบ้านที่เราชอบแล้วก็มาเสริมนิดๆหน่อยๆครับ
กับ กับก่อนนี้ก็คือมุมที่สองนะครับเป็นมุมสวยงามพร้อมกับผักรับประทานแต่มุมที่สามนี่ผมชอบมากเลยครับนี่ผมเห็นผมยังสะดุดตาเลยครับว่าพ่อทำได้ยังไงตั้งแต่เกินตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าพ่อมีความสามารถในการหาอยู่หากินนะครับตามธรรมชาติตามตรงนี้ก็อยากจะให้พ่อนะครับได้แนะนำวิธีตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมที่รับชมการไลฟ์ผ่าน
ครับ
TikTok นี้ไปดูในมุมที่สามซึ่งมุมที่สามนี่เหมาะสำหรับยามเย็นเป็นมุมที่ว่าเราหาวัตถุดิบจากธรรมชาติมา
ครับ ทำอาหาร
แล้วก็มาทำอาหารนะครับก็เดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมที่รับชมการไลฟ์ผ่าน TikTok นะครับไปดูสวนสวยนะครับสวนเกษตรคนเมืองในมุมที่สามนะครับนี่ผมถูกใจมากเลยครับพ่อตรงนี้
อันนี้ก็เป็นกุ้งครับไปดักมานะครับกุ้งนี่นี่ครับกุ้งไปดักมานะครับ
<coughs> ครับผม อันนี้ดักมาสดๆเลยไหมครับพ่อ
สดๆนะครับสดๆเลยครับนี่กุ้งนะครับกุ้งสดนะครับ
นี่ครับ
เพื่อประกอบอาหารครับตอนเย็นแล้วก็มีปลาครับปลาต้มยำ
ครับ ครับ เราทำยังไงนะพ่อตรงนี้
ก็ใส่อันนี้ไปครับขนมปังขวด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 น้ำกินนะครับน้ำเปล่าเราก็
เอาขวด อ๋ อ
เราก็มาเก็บรีไซเคิลใหม่แล้วก็
ขวดที่รีไซเคิลแล้วเรามาตัดปากขวดออก
ใช่แล้วก็เสียบเข้าไปครับเสียบเข้าไปแล้วก็แค่ไปดักแค่นี้
กับ
อาหารก็พวกสัตว์ก็เข้าไปแล้วครับ
อ๋อ เสร็จแล้วเราก็เจาะรูใช่ไหมครับเจาะรูให้ระบาย
เจาะรูครับเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าไปครับ
กับ
ครับ
โอ้กุ้งเยอะมากเลยนะครับพ่อนี่
ครับโอ้
โอ้
นี่เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านการไลฟ์นะครับดู อันนี้คือกุ้งที่พ่อมิตรชัยดวงพิลานะครับได้ไปดักมานะครับโดยใช้ วัสดุนะครับรีไซเคิลที่
หาไม่ยากเลย
นะครับ
ในเมืองนี่โอ้
อยู่ในธรรมอยู่ในเมืองนี่มีเยอะแยะ
ธรรมชาติ
เป็น
เลยนะครับ
เยอะนะครับเราก็ต้องใช้
ของใช้ในชีวิตประจำวันเลย
กับ
เทคนิคครับใช้เทคนิคไปหาครับแต่อุปกรณ์เราหาง่ายๆเอง
กับ
ครับ
เราไม่ต้องไปจัดซื้อนะครับเรามีอุปกรณ์ในบ้านแล้วเรากินฟองน้ำ
กับ นี่ครับกุ้งกำลังกระโดดเลยครับตรงนี้
เปล่าแล้วก็สามารถไปทำ
ตัวเป็นๆเลยครับกุ้ง
รีไซเคิลนะครับแล้วก็ ครับ
นอกจากจัดสวนสวยแล้วนะครับก็ยังมีความสามารถในการสอนดำรงชีพด้วยนะครับ
โอ้โห
ครับ
โอ้ครับผม
สอนพ่อมิชัย ดวงพิลาได้เก่งทุกอย่างนะครับ
ครับ
แล้ว อี พี หน้าเดือนหน้าจะทำอาหาร
โอ้โห
นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมโดยหาวัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลา
ใช่
แล้วก็ผักในธรรมชาตินี้เอามาประกอบเป็นอาหารต่างๆนะครับ
ครับผม
ด้านในนี่ผมเห็นเป็นเศษขนมปังเก่าๆนะครับ
ครับแค่ขนมปังครับสะอาดครับขนมปังนี่คือสะอาดนะครับเราไม่
กับสะอาด หรือเราจะใส่ข้าวใส่ลำ
ใส่ข้าวใส่ลำก็ได้ครับนี่แค่แค่ขนมปังก็เข้าแล้วครับกุ้งครับ
ก็ได้ กับ อันนี้พอบอกดักแป๊บเดียวดักมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับถ้าดักค้างคืนจะได้เยอะยิ่งกว่านี้อีก
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับ ได้เยอะครับได้เยอะครับ
ครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปซื้ออุปกรณ์ดักอะไรมานี่แหละครับขวดพลาสติกเป็นขยะรีไซเคิลที่เราหาได้จากในพื้นที่ทั่วไปใช่ไหมครับพอเสร็จแล้วเราก็มาเจาะรูใส่อาหารเข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วก็ไปไว้ในน้ำเดี๋ยวกุ้งก็จะเข้าแค่นี้เราก็ได้ของกินแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ ครับผม ใช่ ก็ ไม่เกินสองชั่วโมงเราก็ได้กินแล้ว
เราก็ได้กินแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วนั่นก็ปลาใช่ไหมครับพ่อ
ปลาครับปลาก็นี่แล้วก็ไปแล้วก็ใช้อาหารใช้ขนมปังเหมือนเดิมครับ
อ๋อใช้ขนมปังเหมือนเดิม
เหมือนขนมปังเหมือนเดิมครับเป็นอาหารครับแค่ขนมปังนะครับซื้อืมาก็ไม่เท่าไหร่ครับนี่ปลาครับ
กับ อ ม โอ้หลายตัวเลยนะ
นี่หลายตัวเลย
ปลาอะไรเนี่ยครับพ่อ
โอ้
ปลามีปลาหลายอย่างครับ
ครับอ๋อมีปลาตะเพียนด้วยปลายี่สก
ครับ ปลาสดครับ
กับ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นอาหารมื้อเย็นนะครับโดยที่เราจะประหยัดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะทุกอย่างนะครับ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้นะครับไม่จำเป็นว่าเราอยู่ต่างจังหวัดแล้วเราจะ หากินได้
ครับ
นะครับอยู่ในเมืองก็สามารถหากินได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับทำได้ครับทำได้ครับ ขอให้เราขอให้เราเอ่อพลิกพลิกพลิกอ่าความคิดหน่อยหนึ่งครับ
ครับ ครับผม แล้วตรงนี้ก็เป็นพืชผักที่เก็บมาจาก
โอ้อันนี้ก็เป็น โอ้โห
ครัวนี่นี่ดูอ่าดูขาขาขาที่อยู่ในกระถางเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ ครับครับใช่ครับ
นี่เนี่ยครับ
นี่ครับนี่ก็ตะไคร้ตะไคร้ทำต้มยำ
นี่พ่อ ทุกอย่างมาจากในกระถางทั้งนั้นเลยนะครับมะนาวต้นมะนาวปลูกไว้ในสวนที่หลังบ้านเมื่อกี้
ครับครับดึงออกมา ครับแล้วก็มะกรูดครับมะกรูดนี่
แล้วก็มะกรูดอ๋อนี่นี่นี่ต้นมะกรูด
นี่มะกรูดนี่ครับมะกรูดนะครับเป็นมะกรูด
อ๋อมาจากนี้นี่เอง
เมื่อกี้นะ
ทำในสวนครับมะกรูดครับ
ครับ โอ้
อ๋อนี่เองเนี่ย
ครับแล้วก็ผักพายที่มีหนามนี่นี่เราก็ปลูกสามารถกินในบ้านได้
นี่ ครับ อ๋อนี่คันจองใช่ไหมพ่อ
ครับ ใช่ครับผักพาย
กันจองกันจองครับ
ครับนี่ก็เป็นหูเสือครับกินกับลาบครับ
ครับ
สามารถทำได้หมดในสวนในบ้านเราครับ
มีหลายอย่าง
ครับ
อันนี้ใบอะไรนะครับพ่อ
อันนี้เป็น
ใบเตยอ๋อเตยหอม
เตยหอมครับเตยหอมก็สามารถ
ครับผม
เราแต่งสวนในบ้านเราสวยได้ครับครับ
ครับ นอกจากสวนสวยแล้วก็ยังสามารถรับประทานได้ทุกอย่างเลยนะครับพ่อนะครับดังนั้นนะครับก็ขอเชิญท่านผู้ชมนะครับร่วมเป็นกำลังใจให้พี่จิตอาสาพระราชทานด้วยการกดแชร์กดถูกของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน
ซึ่งสามารถกดติดตามได้หลายช่องทางทั้งทาง TikTok Instagram YouTube และ Facebook ครับหรือถ้าเราต้องการจะแจ้ง สถานที่นะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พี่ๆจิตอาสาเข้าไปแนะนำก็สามารถแจ้งได้ที่เพจโรงเรียนจิตอาสา
ครับ ครับ
หรืออีกช่องทางหนึ่งสามารถแจ้งได้ที่ไลฟ์ในขณะนี้ครับ หรือท่านใดต้องการจะแจ้งปัญหาให้กับโรงเรียนจิตอาสาได้ทราบแจ้งทางสายด่วนฮอตไลน์หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ครับ
กับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ น้องเบสเราได้ความรู้นะครับหลายอย่างจากพ่อมิตรชัยดงพิลานะครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับพ่อมิตรชัยดงพิลาเป็นอย่างมาก
ครับ
ขอบคุณ
เลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับยินดี
ขอบพระคุณมากนะครับ ก็ยังไงก็ อี พี หน้าก็ต้องรบกวนพ่ออีกเช่นเดิมนะครับเดี๋ยว
ได้ครับยินดีครับผม
อี พี หน้าพ่อจะพาลงน้ำนะครับ ไปหาของกินเสร็จแล้วก็จะมาเก็บผักในสวนพ่อเนี่ยครับที่พ่อจะปลูกเพิ่มเติมขึ้นมา
<laughs>
แล้วก็เอามาทำอาหารเพื่อให้ท่านผู้ชมที่รับชมการไลฟ์นั้นได้เรียนรู้ในเรื่องอาหารแบบบ้านๆนะครับ แบบหาอยู่หากินแต่เราอยู่ในเมืองเราสามารถหาได้นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นโครงการดีๆนะครับตรงนี้ซึ่งที่จิตอาสาพระราชทานก็ได้มาพบกับพ่อมิตรชัยดวงพิลานะครับ
ครับผม
มาแนะนำความรู้ต่างๆ ให้กับท่านผู้ชมที่รับชมกันไลฟ์ในวันนี้นะครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชปณิธาน สืบสานรักษาต่อยอด โครงการในพระราชดำริทั้งปวง สิ่งใดที่ยังเป็นประโยชน์ต่อประชาชนต้องดำเนินการและขับเคลื่อนต่อไป เช่น โครงการจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งเข้ามาช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้จริง ขอขอบพระคุณนะครับ ประชาชนจิตอาสาทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมกันทำให้สวนสวยแห่งนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ขอขอบพระคุณนะครับพ่อพิชัยดวงพิลาด้วยนะครับ ที่ แนะนำคอนเซปต์ต่างๆ และที่สำคัญยิ่งนะครับ ในวันนี้พอครับ เราต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมการไลฟ์ผ่าน TikTok ในวันนี้ พบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไป สวัสดีครับ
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 เดี๋ยว อี พี หน้านะครับพ่อต้องรบกวนพ่ออีกแล้วนะครับ
เออครับได้
ช่วยกันทำสวนสวยและช่วยกันทำอาหารนะครับ เดี๋ยวจะใช้นี่แหละยืมพื้นที่พ่อตรงนี้แหละครับทำอาหาร แต่เมนูหน้า เดี๋ยวเราต้องไปดูในพื้นที่ก่อนนะครับเพราะว่า
ผม
เราลงน้ำเราจะได้อะไรนะครับ เชื่อว่าในน้ำนั้นพ่อมิตรชัยดมพิลาต้องหาของกินได้อย่างแน่นอนนะครับ
ผมยินดีครับผม